ล่องเรือเก็บส้มโอ ท่ามกลางธรรมชาติใกล้กรุง ที่สวนส้มโอไทยทวีนครชัยศรีสวัสดีครับวันนี้พี่ปุ้นพาเที่ยวนะฮะอยู่ที่สวนส้มโอไทยทวีนะฮะมีโอกาสได้มาเจอพี่เทพนะฮะ
ครับสวัสดีครับ ผมนายธนกฤษไทยทวี หรือ ชื่อเล่นชื่อเทพนะครับ แห่งสวนส้มโอไทยทวีมณฑลนครชัยศรีนะคำขวัญของจังหวัดนครปฐมมีอยู่ว่า ส้มโอหวานข้าวสารขาว ลูกสาวงามข้าวหลามหวานมัน สนามจันทร์งามล้น พุทธมณฑลคู่ธานี พระประถมเจดีย์เสียดฟ้า สวยงามตาแม่น้ำท่าจีนครับสวนส้มโอไทยทวีก็มีนะครับไทยทวีสวยส่วนส้มผสมผสาน สดใสใจสรานเมื่อพบผ่านยิ่งยินดีช่างงามด้วยน้ำใจยื่นเยื่อใยในถิ่นที่ส่วนส้มไทยทวีนครชัยศรีแสนสุขใจครับ
ได้ฟังคำขวัญของจังหวัดนครปฐม และ คำขวัญของสวนส้มโอไทยทวีแล้ว ต้องไปนั่งเรือชมสวนกันแล้วนะครับทุกคน
หรือจนต้องทนน้อยหน้า ถึงนะครับส้มโอที่เราตามหานะครับทั้งส้มโอขาน้ำผึ้งทองดีทับทิมสยามนะครับ40 ปีแล้วนะครับต้นนี้นะครับ ตัดยังไงไม่ให้หล่นปึ๊บนี่ปึ๊บปึ๊บโอ้โห
ว้า ว
อึ๊บอึ๊บโอ้ยปึ๊บ
นี่นะฮะ
แล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น เป่าคุยแล้วพาเจ้าทุนลมพัดเย็นเย็นเมื่อเดินเล่นไปตามคันดาโอเคครับลูกนี้นะครับเดี๋ยวโอ้ได้มาแล้วครับ โอ้โห
โอ้โห
ได้นะ
สุดยอด นี่นะครับโหมันมากครับเนี่ยครับ
จะนำไปทำเป็น เราก็จะนำเป็นวัตถุดิบ เป็นยำส้มโอนะครับ
ได้มาแล้วครับส้มโอทองดีและส้มโอทับทิมสยาม
ที่ว่าดั้งเดิมจริงๆนะครับจะมีอยู่5สายพันธุ์ด้วยกันนะฮะพันธุ์ขาวน้ำผึ้งทองดีขาวหอมขาวพวงขาวแป้นนะครับแต่ตอนนี้ก็จะมีอยู่3สายพันธุ์ที่เป็นการค้านะฮะเชิงพาณิชย์ก็เป็นพันธุ์ขาวน้ำผึ้งทองดีและทับทิมสยามนะครับ อันนี้ก็เป็นพันธุ์ขาวน้ำผึ้งนะครับนะฮะขาวน้ำผึ้งก็ทรงจะสูงหน่อยฮะต่อมน้ำมันก็จะขยายห่างนะครับนะฮะก้นก็จะบุ๋มๆนะฮะดูลักษณะ ประจำพันธุ์นะฮะแล้วก็ลักษณะที่มันแก่ใช้ได้นะครับนะต่อมน้ำมันก็จะขยายห่างสม่ำเสมอนะครับสีผิวก็สม่ำเสมอครับสโลแกนว่าขาวน้ำผึ้งหวานดีทองดีหวานฉ่ำทับทิมสยามหวานเย็นๆครับทรงสูงมีจุกนะครับแล้วก็ต่อมน้ำมันก็จะละเอียดนะครับแล้วก็ ผิวเปลือกเขาก็จะนุ่มนะครับเป็นกำมะหยี่นะครับนะฮะตรงนี้ก้นก็จะบุ๋มๆหน่อยขยายห่างนะครับอันนี้ก็แก่ใช้ได้แล้วนะครับเราไม่ได้ขายส้มโอเพียงอย่างเดียวนะครับเราขายในเรื่องของสุขภาพเราขายในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับขายในเรื่องของความปลอดภัยนะครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ในเรื่องของ คาร์บอนนะครับคาร์บอนต่ำนะฮะแล้วส่วนนี้ก็เป็นส่วนแห่งสุขภาพของคุณพ่อนะครับ ที่สร้างมาแล้วลูกก็สานต่อนะฮะแล้ววันนี้นะครับก็มีการถ่ายทำนะฮะ ซีรีส์นะฮะของช่องโนโนนะครับ ก็มีทีมงานมากันมากมายนะครับดาราก็มากันเยอะนะครับ ก็เป็นสถานที่ถ่ายทำในเรื่องของละครซีรีส์ด้วยนะครับ มาจังหวัดนครปฐมแล้วนะครับนะฮะก็ มาเที่ยวชมสวนส้มโอไทยทวีได้นะครับ ที่อำเภอนครชัยศรีนะครับ เราก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเกษตรเชิงนิเวศอย่างสร้างสรรค์นะครับศูนย์เรียนรู้ส้มโอมณฑลนครชัยศรีนะครับนะฮะก็เชิญชวนนะฮะท่านใดที่สนใจนะครับเข้ามาเที่ยวแล้วมาเลือกซื้อสินค้าในเลือกของซื้อส้มโอแท้ๆจากพื้นถิ่นดั้งเดิมจากสวนส้มโอไทยทวีได้นะครับ และเราก็จะมีพายเรือ ดูบรรยากาศภายในสวนนะฮะในระบบสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศของเรานะครับ ก็อย่าลืมติดตามได้นะฮะสวนส้มโอไทยทวีนครชัยศรีครับ
ใครที่มองหาที่เที่ยวใกล้กรุงเทพล่องเรือชมสวนธรรมชาติ ต้องมาที่สวนส้มโอไทยทวี นครชัยศรีนะครับ